สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องBAROCTARค่ะ วันนี้นะคะไม่พูดพร่ำทำเพลงนะคะ ก็ต้องเริ่มเลยดีกว่า วันนี้จะมาโชว์ของใหม่ให้ดูกันค่ะ และสิ่งที่จะมาอวดวันนี้นะคะ ของใหม่วันนี้เนี่ยบอกเลยว่าราคาเข้าถึงง่ายราคาถูกมาก ถูกจนไม่รู้ว่าเขามีกำไรบ้างไหมจ้าจากการขายสิ่งนี้นะคะ เป็นสิ่งที่ทุกคนหาซื้อได้ง่ายมากๆอีกเช่นกันนะคะทุกคน ซึ่งลุคแต่งหน้าของเราในวันนี้นะคะ ก็จะเอื้อสุดพลีพลังนะคะ กับการใส่แมสเน้นงานคิ้วเน้นงานตานะคะ ในส่วนอื่นก็จะแบบว่าตามยถากรรมไปนะคะ แบบทาเล็กน้อยนะคะ แต่ว่าจะเน้นในช่วง2จุดนี้มากที่สุดนะคะ เพราะว่าเราใส่แมสมันก็จะเห็นแค่ตรงนี้เนาะ เพราะก็มีหลายคนนะคะที่บอกว่าพี่ต้าสอนหน่อยแบบว่าเขียนตายังไงหนูต้องใส่แมสตลอดเลยหรือว่าจะเขียนคิ้วยังไงให้มันแบบว่าตั้งตั้งปังปังแบบว่าไม่อยากไปลิฟต์คิ้วให้มันเปลืองตังเลยนะคะ ก็แบบว่าทำไงให้มันปังๆหรือว่าสอนเขียนอายไลเนอร์หน่อยเขียนยังไงก็ได้มันแบบว่าคมคมคมแบบว่าเอ้า เลือดซิปมีดบาดนิ้ว ซึ่งโอเคนะคะ เดี๋ยวเราจะรวมทั้ง2สิ่งนี้ทุกคนขอไว้ให้มาอยู่ในลุคนี้นั่นเองนะคะ เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่าแต่งยังไงค่ะ เอาละค่ะเมื่อกี้นะคะต้าแอบไปทำงานผิวมานะคะ โดยใช้ 2 สิ่งนี้นั่นเองเป็น CC Cushion กับ Concealer นะคะจาก sis2sis นั่นเองนะจ๊ะ ก็ได้ออกมาเป็นผิวเนียนเปรียบแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มเขียนคิ้วกันดีกว่าค่ะ ไปจะได้คิ้วปัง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 ขั้นตอนการเขียนคิ้วนะคะ แน่นอนเราก็ต้องใช้สิ่งนี้เลยค่ะ sis2sis All Day Eyebrow Pencil เบอร์ 01 นั่นเองจ้าสี Oak Brown ครับผม ตัวนี้นะคะเป็นดินสอเขียนคิ้วใหม่ล่าสุดเลยออกมากันครบองค์เลยนะคะ ตอนนี้มีแบบแท่งแล้วเรียบร้อยนะคะ สโลแกนเขาก็คือดินสอเขียนคิ้วยิ่งเขียนยิ่งบำรุงนั่นเอง ก็คือนอกจากคิ้วจะสวยแล้วยังเป็นการบำรุงคิ้วไปในตัวด้วยนะคะเพราะว่าเขามีสารบำรุงธรรมชาติมาให้ถึง 5 ชนิดด้วยกันทั้ง Oil Essence วิตามิน E วิตามิน C Grape Seed Oil นะคะ แล้วก็เลซิตินนะคะ ซึ่งสารบำรุงเหล่านี้เนี่ยช่วยให้รูขุมขนชุ่มชื้นแล้วก็ขนคิ้วของเราดำเป็นเงางาม ลดการขาดหลุดร่วงด้วยจ้า เพราะว่านะคะผมเราก็ร่วงอยู่แล้ว ดังนั้นเนี่ยจะให้ขนคิ้วร่วงอีกก็ไม่ได้นะ <laughs> แล้วก็ข้อดีอีกอย่างหนึ่งนะคะ นอกจากฝั่งนี้เนี่ยมันจะเป็นดินสอแบบนี้ใช่ไหมคะ อีกด้านหนึ่งเนี่ยเขาจะเป็นแปรง Spoolie Brush คิ้วนั่นเอง ซึ่งเป็นทรงบอลลูนแบบนี้ค่ะ มันจะกลมๆนี้น่ารักปุ๊กปิ๊ก แปรงแบบนี้นะคะ ก็เอาไว้เกลี่ยขนคิ้วให้มันดูเป็นธรรมชาติมากยิ่งขึ้นนั่นเอง แล้วก็อย่างที่บอกว่าสี Oak Brown นะคะก็จะเป็นสีน้ำตาลธรรมชาติที่กลางๆใครก็สามารถใช้ได้นั่นเองนะจ๊ะ เดี๋ยวฉันขอขยับเฟรมให้มันใกล้ขึ้นทุกคนจะได้เห็นนะคะ ในขั้นตอนการเขียนคิ้วก่อนคิ้วนะคะ เราก็ทำการปัดแบบนี้ก่อนเพื่อให้ฝุ่นที่มันแบบติดๆอยู่ตรงคิ้วมันหายไปนั่นเองนะคะเมื่อกี้ต้าไปถอดคอนแทคเลนส์ออกมาแล้วเนาะก็วันนี้จะกลายเป็นการแบบแต่งหน้าโดย no contact no ขนตาปลอมไปเลยจ้า จากนั้นนะคะเราก็จะใช้ด้านมันจะเป็นแบบนี้ทุกคนดู อารมณ์ตรงหัวมันจะเป็นหยดน้ำเป็นแบบนี้ ดังนั้นให้ใช้ด้านที่แหลมจิกลงไปตรงช่วงหางคิ้วนะคะ คือตัวเนื้อดินสอมันเขียนง่ายเว้ยแทบจะไม่ต้องออกแรงในการแบบขยี้มากนะคะมือใหม่ก็สามารถเขียนได้เลยแบบ1 2 3แล้วก็ปั๊วได้เลยนะคะแล้วก็เขาบอกว่าติดทน24ชั่วโมงด้วยไม่เพด้าไม่แบบไม่ไหลลงมาเป็นเยิ้มๆแล้วให้ทายว่าราคาแท่งละเท่าไหร่เห็นแบบนี้มีแปรงแบบนี้มีสีแบบนี้เขียนง่ายแบบนี้แท่งละ49 บาทจะบ้าตายถูกไปไหมอีกนิดนึงจะให้ฟรีละเอาจริง แล้วปริมาณคือนี่คือแท่งใหญ่ตามปกตินะคะหมุนออกมาก็เป็นแบบแท่งตามปกติเลยแต่แบบ49 บาทให้เยอะจริงๆต้าจะไม่เขียนแบบมายันตรงหัวคิ้วมากนะแล้วเราก็ใช้ด้านที่เป็นแบบน้องลูกตุ้มของเราในการแบบค่อยๆแปรงให้มันอย่างนี้นะคะให้มัน flow ซึ่งถ้าใครมีการเขียนพลาดไม่เป็นไรเดี๋ยวเราใช้คอนซีลเลอร์เก็บให้ดูเพราะว่ายังไงต้าก็ต้องแบบว่าเก็บช่วงรอยสิวตรงนี้นิดหนึ่ง ง่ายไปหมดมาเดี๋ยวข้างนี้บ้าง ใครที่แบบว่าชอบสไตล์การเขียนคิ้วที่ธรรมชาติดูไม่คมจนเกินไปก็สามารถบิวให้มันเป็นอย่างนั้นได้แต่ถ้าใครชอบที่คมมากยิ่งขึ้นนะคะก็อาจจะย้ำแต่วันนี้เราไม่ต้องการแบบให้มันเป็นเส้นเวอร์ขนาดนั้นนะคะให้มันดู flow flow แต่ก็ยังดูเป็นเส้นแต่ให้มันดูเป็นเส้นแต่ก็ไม่ยังดู flow flow อ้าวงง อย่างต้าเป็นคนคิ้วฝั่งนี้จะไม่เท่ากับฝั่งนี้นะคะก็ต้องพยายามเขียนนิดนึงตรงช่วงหัวคิ้วสังเกตว่าฝั่งนี้ต้าไม่ค่อยได้เขียนหัวคิ้วเนาะเพราะว่าฝั่งนี้มันเต็มแต่ฝั่งนี้มันแบบตรงนี้มันหายไปนะคะก็เติมให้มันเท่ากัน งานความคิ้วเป๊ะมาแล้วนะคะทีนี้เราอย่าเพิ่งเก็บคิ้วนะคะต้าแนะนำว่าให้ปัดมาสคาร่าน้องคิ้วเราก่อนที่เราจะเก็บนะคะจะได้เปื้อนทีเดียวแล้วก็สวยเป๊ะทีเดียวเดี๋ยวไปปัดคิ้วกันค่ะ ขั้นตอนถัดไปนะคะทุกคนจะบอกว่าพี่มันยากมากหนูจะทำยังไงหนูคิ้วไม่ตั้งเลยใช้สิ่งนี้สิคะคุณจะคิ้วตั้งทันทีค่ะนี่คือ sis2sis Volumizing Mascara ครับผมไม่เป็น waterproof and smudge proof ด้วยนะครับอันนี้นะคะเป็นมาสคาร่าปัดขนตาถูกต้องค่ะแต่ว่าเราจะนำมาปัดคิ้วกันนะคะอันนี้เป็นสี Jet Black ก็สามารถเข้าได้กับทุกคนนั่นเองนะคะเคล็ดลับความคิ้วตั้งคิ้วปังเนี่ยบอกเลยว่ามันจะต้องทำการงัดขนคิ้วเราขึ้นไปแล้ววิธีการที่ต้าบอกเลยว่าดีที่สุดคือการใช้มาสคาร่าขนตาที่มันเอาไว้งัดขนตานี่แหละเอามางัดขนคิ้วให้มันขึ้นไปนั่นเองนะคะจะบอกก่อนว่าวิธีการใช้ก็คือเราออกมาแบบนี้ใช่ไหมแล้วเราก็เอาทิชชู่ซับให้มันแบบเนื้อมาสคาร่าออกไปนิดนึงก่อนแบบนี้แล้วก็แอบงอให้มาสคาร่าให้มันเป็นหักๆแบบนี้มันก็จะง่ายนิดนึงนะคะเช็ดให้มันออกไปนิดนึงเพราะว่าถ้าปริมาณที่มันเยอะเกินไปมันไปเกาะขนคิ้วเราเยอะมันก็จะแบบเป็นก้อนนะคะจากนั้นจัดการเลยนี่ตั้งยัง สุดคุณแม่ไม่หยอกใครนะคะขนคิ้วไม่ตั้งไปลองวิธีนี้ได้คิ้วยกยิ่งกว่า ปึ้ง โอเค เราจะทิ้งไว้แบบนี้ก่อนนะคะ รอให้น้องเขาเนี่ยแห้งสนิทชิดชื่อก่อนแล้วเราก็จะมาเก็บงานคิ้วทีหลังนั่นเองนะคะ แต่ว่าเบื้องต้นเราก็จะได้แบบนี้เลย เดี๋ยวตอนเก็บคิ้วต้ามาทำให้ดูอีกทีนะคะทุกคนจะแบบว่าพี่มันยังดูเลอะเทอะแล้วแป๊บเดี๋ยวพี่กลับมา ตอนนี้เราไปเขียนอายไลเนอร์กันก่อนดีกว่านะคะ เราอย่าปล่อยให้ตาของเรานั้นล้นนานจนเกินไปค่ะ ขั้นตอนถัดไปนะคะ ทุกคนก็บอกว่ายากอีกแล้วนั่นคือการเขียนอายไลเนอร์ค่ะ มันไม่ยากฟังคุณแม่นะคะ เดี๋ยวคุณแม่จะใช้ตัวนี้ค่ะปง อันนี้ sis2sis Super Sharp Eyeliner Double P เบอร์ 01 Midnight Black นั่นเองครับอันนี้เป็น waterproof and easy to use ด้วยนะฮะ easy ยังไงเดี๋ยวไปดูกันดีกว่า ตัวนี้นะคะ จริงๆเราเคยใช้ให้ดูกันไปแล้วนะคะ เป็นอายไลเนอร์แบบอย่างนี้นะ ที่แท่งแม้ว่าจะแค่นี้แต่คือปริมาณเป็นปริมาณที่เท่ากับไซส์ใหญ่ทั่วไปนะคะ มันก็เขาเรียกว่าปริมาณเต็มแต่แค่ลดขนาดแท่งเท่านั้นเองนะคะ ใครที่กังวลว่ามันจะน้อยมันจะนิดไม่น้อยจ้าปริมาณเท่ากับแท่งใหญ่นั่นเองนะคะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยเดี๋ยวให้ดูเวลาใช้เขาให้ต่อตูดตรงนี้เป๊ะลงไปนะคะมันก็จะยาวขึ้นแบบนี้ คือมันดำสนิทแบบอู้อะเฮอะเฮมากนะคะ แล้วก็ปลายคือเราค่อนข้าง control ได้ดีเลย อย่างนี้ปิ๊บเขียนง่ายมากดำสนิทนะคะ แล้วก็ไม่แพนด้าด้วยใครที่ รู้สึกว่ามันจะเขียนยาก มันจะแบบว่ายากเหลือเกินในการ control อันนี้ไม่ยากนะคะ ขนาดแท่งกำลังจับแบบพอเหมาะพอดี แล้วก็ดำสนิทจริงๆ ลืมบอกว่าแท่งแบบนี้นะคะ ราคาแค่ 49 บาทเท่านั้น วันนี้ทั้งหน้าดิฉันรู้สึกใช้เงินอย่างคุ้มค่ามากในราคาแบบไม่ถึง 50 บาทนะคะ คือได้ปริมาณที่เยอะมาก แล้วก็คนที่เพิ่งเริ่มเขียนนะคะ ก็สามารถเขียนได้อย่างสบายใจ ส่วนใครที่โปรแล้วก็ยิ่งสนุกและมันมือนั่นเองนะคะ ซึ่งวันนี้อายไลเนอร์ที่เราจะเขียนเนี่ย เราก็มีแรงบันดาลใจมาจากความแบบว่าอ้าวเบลล่าฮาดิดนิดนึง <laughs> แม้ว่าน่าจะไม่เหมือนแต่ก็ขอหน่อยนะคะ เราจะเขียนอายไลเนอร์แบบไม่ใช่ธรรมดา เราจะเขียนอย่างนี้ปุ๊บ เราก็จะมีการเว้นช่องว่างเราจะตวัดกลับมา เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าเป็นยังไง เริ่ม ถ้าใครจะทาอายแชโดว์ก่อนก็สามารถทำได้นะคะ แต่วันนี้เราจะเขียนอายไลเนอร์อย่างเดียวไปเลย ตรงขอบตาเนี่ยต้าจะเขียนแบบชิดๆเลยนะ เพราะว่าเราไม่ได้ต้องการความอลังการใหญ่โตตรงนี้นะคะ เนี่ยวิธีการก็คือถือกระจกประมาณนี้แล้วก็เขียนเลย จากนั้นวิงหางค่ะท่านผู้ชม วิงหางมาแบบนี้ วิ่งหางมาแบบนี้แล้วทำไงคะ เราจะทำการย้อนตรงนี้ค่ะ โดยเน้นที่รอยพับตาของเรา เฮ้ยเก๋ปะแบบมีความแบบเว้นช่องว่างเอาไว้ทำไมไม่รู้ แต่มันรู้สึกแบบเก๋ๆมีความอนิเมะแล้วพอเขียนเฉียงขึ้นก็คือปังสุดปังเฮ้ยทำได้เด้ ไม่ธรรมดา จากนั้นนะคะก็ต้องดัดขนตาแล้วก็ปัดมาสคาร่านะคะ ซึ่งมาสคาร่าจะเป็นอะไรไม่ได้นอกจากคุณ sis2sis ตัวเดิมที่เราใช้ปัดคิ้วนั่นเองนะคะเดี๋ยวนี้มาสคาร่าที่แบบเป็นซองอ่ะก็คือใช้ดีหมดเลยนะ ติดทนไม่แพนด้าอันนี้จริงๆต้าชอบใช้มากโดยมาสคาร่าที่แบบเป็นซองแบบเนี้ยดูดิขนาดต้าเป็นคนขนตาน้อยๆปัดแล้วยังขึ้นเลยนี่เดี๋ยวเราจะปัดสัก2รอบนะคะ แต่จริงๆแค่รอบเดียวก็คือแบบก็จะได้ประมาณหนึ่งแล้วเดี๋ยวรอให้แห้งอีกแวบนึงแล้วเราก็จะปัดรอบที่2กันค่ะ ตัวนี้มันจะให้ทั้งความยาวแล้วก็ความหนาด้วยนะคะ อย่างต้าเป็นคนขนตาบางๆ ก็สามารถที่จะแบบปัดซ้ำๆได้เลย คือต้าเป็นคนขนตาน้อยมากอะเลยชอบติดขนตาปลอมนั่นแหละ นี่งานตาของเราเสร็จแล้วนะคะ ก็จะแบบเก๋ๆเฮ้ยจากนั้นนะคะเรามาเก็บงานคิ้วกันดีกว่านะคะ เมื่อกี้เราเขียนไปเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะปัดมาสคาร่าที่คิ้วไปเรียบร้อยแล้ว ดังนั้นเดี๋ยวเราจะมาขยี้คิ้วให้มีความสวยงามมากยิ่งขึ้นนะคะ เราจะใช้ด้านน้องคุณลูกตุ้มจิ๋วของเราในการขยี้นะคะ ตอนนี้มาสคาร่าที่เราปัดตรงคิ้วแห้งแล้วเนาะเราก็จะปัดในส่วนที่มันเกินออกนั่นเองแบบนี้มันก็จะ soft ลงเห็นไหมนี่ แล้วก็เราก็จะเติมในส่วนที่เรายังรู้สึกว่ามันต้องเข้มกว่านี้นะคะ จากนั้นพอขยี้คิ้วเรียบร้อยนะคะ อย่าลืมคอนซีลเลอร์ค่ะ จะเป็นอะไรไปได้นะคะ ก็ต้อง sis2sis Concealer เราก็จะทาที่หลังมือแบบนี้เอาไว้ก่อนนะ เราจะไม่ปาดไปที่คิ้ว หรือถ้าใครบอกว่าเชี่ยวชาญมากจะปาดลงคิ้วเลยก็ได้ไม่ว่านะคะแล้วแต่จากนั้นใช้แป้งหัวแบนๆเก็บอย่างนี้ เฮ้ย คิ้วตั้งห่างเชิด มงลงค่ะ อุปกรณ์มีน้อยมาก มีแค่ 4 ชิ้นนี้เท่านั้น 49 49 49 49 ปัวแล้วคือแบบดู liner ซะก่อน เฮ้ย เดี๋ยวเราไปเติมส่วนอื่นของหน้านะคะ เดี๋ยวต้องไปลง shading highlight แล้วก็ปัดแก้มมาเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันค่ะ ปิดท้ายนะคะเราก็ต้องทาลิปซะหน่อยแม้ว่าเราจะใส่แมสนะคะ แต่ว่าเพื่อความถอดแมสออกมาแล้วก็มีความปังปังปุริเย่วาตานาเบะไอโกะนะคะแล้วไงก็ต้องทาวันนี้เราใช้ลิป matte sis2sis เบอร์ 13 นะคะ เป็น nude nude เพราะวันนี้เราอุตส่าห์คุมธีมแบบตาแบบ เยี่ยวมาก ดิฉันขอแอบสารภาพเลยได้ไหมว่าดิฉันแอบไปกินชาบูมาแล้วให้ดูว่าอายไลเนอร์ก็คือยังอยู่เหมือนเดิม คือแบบถ่ายๆอยู่ก็หิวข้าวก็ออกไปกินข้าวได้ นี่เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวต้าขอตัวไปทำผมให้ดีก่อนแล้วเดี๋ยวมาเจอกันค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับลุคนี้ มองไม่เห็นอะไรเลยนะคะ เพราะว่าอันนี้คือจำลองให้ดูว่าถ้าเราใส่แมสทุกคนได้ยินดิฉันใช่ไหมคะ ถ้าทุกคนใส่แมสจะเป็นยังไงก็บอกเลยว่าเวลาสิ่งที่มันโผล่พ้นนะมันก็จะมีแค่คิ้วกับลูกตาเนาะ มันจะทำให้เราแบบว่าเห็นปะ ว่าไงนะคะ ทำไมนะคะยังไงคะ เห็นไหมแค่เนี้ยเห็นว่าพอแมสไม่ปิดไปข้างหน้าแล้ว ถ้าเราเขียนตาแบบนี้ก็คือปังปังปุริเย่แล้วก็คิ้วของเราก็คือตั้งไม่ต้องไป lifting ให้มันเปลืองตังค์นะคะ ก็ทำได้แต่ตอนนี้ขอถอดอันนี้ก่อน <laughs> หายใจไม่ออก โอ้ยนี่พอถอดมาก็ยังแบบว่าปังอยู่เพราะอะไรลิปเราก็ลิป matte รองพื้นแล้วก็คือทนนะคะวันนี้ไม่มีตัวช่วยอะไรทั้งสิ้นนะคะ มาเพียวๆอายไลเนอร์แท่งเดียวมาสคาร่าแท่งเดียวดินสอเขียนคิ้วแค่นี้เท่านั้นเลยนะคะ ก็สามารถที่จะแบบว่าออกบ้านแบบว่าปังปังปุริเย่ได้นะคะลุคนี้ก็ทุกคนลองไปแต่งตามกันดูได้นะคะ ที่สำคัญคือสิ่งที่ใช้ก็คือราคาถูกมาก แล้วก็หาซื้อง่ายมากนั่นเองนะคะ นี่ sis2sis ตั้งแต่ดินสอเขียนคิ้วที่ราคาเท่าไหร่คะ49 บาทอายไลเนอร์ราคาเท่าไหร่นะคะ49 บาท และมาสคาร่าราคาเท่าไหร่นะคะ49 บาทเหมือนกันทั้ง 3 ชิ้นชิ้นละ 49 บาท ถูกมาก สามารถหาซื้อได้ที่ร้านสะดวกซื้อทั่วไปเลยนะคะ ใครแต่ออกมาแล้วเป็นยังไงก็อย่าลืมมาบอกเล่ากันนะคะสำหรับวันนี้ทางเราก็ต้องขอตัวไปแล้วนะคะ ขอให้ผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปด้วยกันได้ดี แล้วก็ตาปัง คิ้วปังไปทำงาน แม้ว่าจะใส่แมสกันทุกคนนะคะ สำหรับวันนี้ไปแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ โอ๊ยคมมันบาดโหมุกเลยเนี่ย <laughs> บ๊ายบายค่ะ